เวลาปฏิบัติไปแล้วสักพักหนึ่งรู้สึกว่ากลางหน้าผากมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรจะ มีอะไรโผล่ออกมารู้สึกคัน <laughs> ไม่โผล่หรอกมันประสาทมันนั่นตัวนี้ มันจะเป็น คือแนวกลางตัวเนี่ยจะเป็นแนวที่ ที่ลักษณะที่ เหมือนกับว่า จุดศูนย์รวมประสาทจะอยู่แนวกลางตัว ตั้งแต่หน้าผากกระหม่อมใช่ไหมหน้าผาก กระเดือกลิ้นปี่ท้อง แนวกลางตัว บางจุดเนี่ยจุดที่อาจารย์ครูบาอาจารย์ให้ให้ทำคือทำถึงจุดนั้นหน้าผากก็บอกว่าแผ่ที่อุณาโลมบางทีบอกถ้ายังไม่ได้ยังสงบไม่พอ ยังสมดุลกายกับจิตไม่พอมันก็จะเห่อเห่อคันคันถ้าเผื่อไม่มีอาการปวดหัวปวดเบ้าตา หูอื้อ มึนงง ก็โอเคบางแผลรู้สึกว่ามันมันมันราบรื่นไม่ติดขัด แต่ต้องยืนหนอให้ได้ ถ้ายืนหนอได้อุณาโลมได้ ถ้ายืนหนอยังไม่ได้ยัง ดิ้นไปดิ้นมาอุณาโลมเนี่ย มี มีผลข้างเคียง นะ อย่างนี้ก็เราก็มาลิ้นเนี่ยทรวงอกรู้หนอช้าๆคลายจากตรงนี้ให้มันมาสนใจตรงนี้ มันก็ตรงนี้ก็จะคลาย เวลาปฏิบัติที่บ้านกับแฟนจำเป็นต้องสวดมนต์ก่อนเดินและนั่งไหมคะเพราะปกติหนูสวดมนต์ตอนเช้า และเดินจงกรมตอนเย็นโดยไม่ได้สวดมนต์ช่วงเย็นค่ะ ก็ได้ เราเป็นคนเลือกเอง แต่ทั้งสองอย่าง เป็นเรื่องกุศลทั้งนั้น นะ โยมจะทำตอนเช้าทำเรื่องนี้ ตอนเย็นแบ่งเวลาทำเรื่องนี้ก็ดี เรามีความรู้สึกไม่ตึงเกินไป ชีวิตเราลงตัวอย่างแฟนทำแฟนทำด้วยยิ่งดีเข้าไปใหญ่ เราแต่ว่า อย่าไปจ้องกัน ทางใครทางมันเขาทำก็ดีแล้วเออ นะแล้วรู้สึกว่า ถ้าทำกรรมฐานที่บ้านได้ไม่จำเป็นต้อง ออกไปเที่ยวที่ไหน ประหยัดด้วยอะไรเยอะแยะไปหมด ผลข้างเคียงผลดีมันตามมาเยอะแยะ ทำบ้านให้เป็นวัดเนี่ย สบายสบายชีวิตลงตัวนะ ดีและโมทนาด้วย ทำกับแฟนด้วยเออ สามีหนูไม่ชอบเข้าวัดอันนี้อีกแนว ไอ้นั่นโอ้โหสามีดีอันนี้อีกแนวไม่ชอบเข้าวัด หนูจะทำอย่างไรให้เขาเข้ามาปฏิบัติธรรมบ้างตอนนี้เขาอายุห้าสิบสามแล้ว เขายังไม่เคยบวชเลยค่ะตอนนี้ตาข้างขวาเสียมองไม่เห็นพี่น้องของเขาตาเสียมองไม่เห็นเหมือนกันสี่คนแล้วค่ะ อยากถามว่าเกิดจากกรรมอะไรคะ ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปเดี๋ยวหาว่า ไอ้โน่นไอ้นี่ไปแช่งเขาอีก ทุกอย่างมีเหตุทั้งนั้น แต่เราไม่รู้มันเหตุอะไรไง ทุกอย่างมันต้องมีเหตุ เนี่ยห้าสิบสามแล้วไม่เคยเนี่ยบอก เนี่ยมันถึงไม่มีคำตอบ ถ้าใครมาฟังอาตมาว่าพรุ่งนี้ เราเลือกได้นะ เขาจะรู้สึกเสียดายเวลาเลย เสียดายเวลาทำไม เรารู้ช้าวะ ทำไมเราไม่ไม่ไม่มีใครบอกเราอย่างนี้เลยทั้งทั้งที่มันหญ้าปากคอก หญ้าปากคอกจริงๆนะ ถ้าไม่ได้ปัญญาจากกรรมฐานมันจะแก้หญ้าปากคอกยาก ยากมากนะมันมันอยู่ที่นี่เลย ตรงนี้เลยนะ ไม่เป็นไรเราก็เราก็ทำไปเพราะว่ามัน จริตมันไม่ให้อ่ะ นะอันนี้อาตมาไม่ขอตอบนะเพราะว่ามัน มันเป็นเรื่อง ส่วนตัวบุคคล เราตอบไปก็เสมอตัวตอบไม่ดีก็เหมือนกับเราไป ตำหนิเขา โยมก็ดูไปเดี๋ยวโยมก็รู้เองเพราะเหตุอะไร นะเดี๋ยวก็รู้อ่ะเพราะเหตุอะไร ไม่ใช่รู้แบบทึกทักเอานะ ไอ้ข้อมูลที่โยมเก็บไว้มันจะปึ้งขึ้นมา อ๋ออย่างนี้นี่เองนะ